เหรียญที่ระลึก
อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือ่ใหญ่
เนื้อทองแดงรมดำ ออก ในวาระตางๆนะครับ
ถึงระเบือมีชื่อก้องฟ้า
แล้วก็มีเหรียญ จังหวัด
แล้วสักคราคง่ร่วงลงได้อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่
ตางๆด้วยนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 70 มิลลิเมตร
พลาดพลั้งร่วงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปล้นปลา
เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับ น่าเก็บสะสมมาก
อย่าอวดอย่าโอ้ว่าโตหรือดัง
ในปัจจุบันก็
หากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหิมเห่อ
เริ่มหายากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะครับ
คนที่ดังกว่าเรายังมี
สำหรับเพื่อนๆที่ อยากหาเก็บสะสมก็
ที่ดีกว่าเรายังเกลออย่าข้ามมาเห็นคน่ล้มอย่าสมน้ำหน้าคนเซอเพราะร้ายเข้าเราอาจจะเจอกับความ
หาได้ตามเพจ ตางๆนะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยกรมธนารักษ์